สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและก็ราศีธนูทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ภาพรวมนะคะ โดยไพ่ยิปซีนะคะ หรือว่าไพ่ทาโร่นะของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนตุลาคม คือ 1-31 ตุลานี่แหละว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง และเช่นเคยนะคะ เป็นการพยากรณ์ภาพรวมเนอะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ชาวราศีธนูจะหมายถึงคนที่เกิดในวันที่ 22 พฤศจิกาจนถึง 21 ธันวานะคะ แล้วก็คลิปนี้ใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะสากลนะคะ ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็ดูได้เลย แต่ว่าถ้าไม่รู้ก็ดูตามวันที่ตามราศีไปก่อนก็ได้นะ ใครอยากเช็คลัคนาก็ลองเข้าไปที่ Facebook แม่หมอนะคะ ที่ Top Post จะบอกว่าเรามีลัคนาอะไรหาแบบไหนอย่างเงี้ยนะอ่ะ ไปดูกันนะคะ ขอสับไพ่ไปด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็ ขอบคุณที่เขาเรียกว่าอะไร เข้ามาฟังชิวๆ <laughs> กับเรา <laughs> อ่ะ ขอไพ่ให้กับชาวธนูหน่อย 12 ใบ เอากลับหัวซะงั้น Five of Swords นะคะ มี conflict นะ conflict ก็คือมีเรื่องของ ระวังหัวร้อนนะคะ มีเรื่องของความขัดแย้ง แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกอารมณ์เสีย อารมณ์ขุ่นมัว ดังนั้นเดือนนี้นะคะ ใจร่มๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอารมณ์เสียเนี่ย เราอาจจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะ ไพ่บอกนะคะ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ ถ้าใครมาทำให้เราอารมณ์เสีย เราก็แยกตัวปลีกวิเวกออกมาก่อนนะคะ พอเราใจเย็นลงแล้วเราค่อยกลับไปตัดสินใจ แล้วก็ทบทวนเรื่องนั้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ใบที่2เป็นไพ่2เหรียญนะคะ การเงินของชาวธนูยังเขาเรียกว่าหมุนเงินนะคะ หมุนไปหมุนมานะคะ มันยังคงไม่ stable เท่าไหร่ การเงินยังไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่มีเสถียรภาพ แต่มันยังสามารถหามาแล้วก็ใช้ไปแบบใช้จ่ายแบบพอดีพอดี มันไม่ได้มีให้เหลือเก็บนะคะ ดังนั้นการตัดสินใจในการหาเงินใดๆก็ตาม การรับงานนะคะ เขาบอกว่า ก็ใจร่มๆ แล้วก็วางแผนการใช้เงินดีๆนะคะ ถ้าอยากจะใช้อะไรเขาบอกว่ากลับไปคิดรอบ2ก่อนนะคะ ถ้ารอบที่3เนี่ยยังอยากจะได้อยู่ก็ค่อยว่ากันยังจำเป็นอยู่ก็จัดการซื้อเลยอะไรแบบนี้นะ <laughs> ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าพูดถึง ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ การหางานใหม่ๆ ถ้าคุณอยากจะได้จ็อบเสริม ถ้าคุณอยากจะได้เขาเรียกว่าข่าวดีในเรื่องของการงานอยากให้ใครแนะนำนะคะ ลองมองจากคนใกล้ตัวญาติของคุณนะคะ เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย คนที่เรารู้สึกว่าสนิทชิดใกล้นะ แต่มันออกแนวแบบญาติๆเรามากกว่า มีเกณฑ์ในการเดินทางระยะสั้นๆนะคะ แบบต่างจังหวัดจังหวัดรอบๆอะไรแบบนี้ ถ้าไปแล้วคุณจะได้โชคเรื่องของงาน ถ้าไปแล้วคุณจะได้โชคเรื่องของการเงินนะ10 เหรียญนะคะ เดินทางก็ได้งานนะ แต่อยู่บ้านแล้วได้ตังค์ <laughs> ถ้าต้องออกไปติดต่อเรื่องของการงานก็ไปนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามองว่า เอ๊ะ ตกลงไปข้างนอกหรือว่าอยู่บ้านแล้วดีกว่ากัน คือมันจะมีลักษณะงานบางอย่างนะคะ ที่เราสามารถทำที่บ้านได้เนาะ แต่ลักษณะงานบางอย่างเนี่ยก็ต้องออกไปข้างนอก แต่ว่าคุณลอง balance 50-50 ดูนะ คุณจะได้ทั้งโชคทางการงาน แล้วคุณก็จะได้โชคจากการเงิน ถ้าใครขายของอยู่บ้านแม่หมอว่าขายออนไลน์จะขายได้นะ อยู่บ้านแล้วได้ตังค์นะคะ มีไพ่ Hermit นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเป็นที่ปรึกษานะคะ การเป็นที่ปรึกษาการสอนพิเศษ หรืองานแปลงานเกี่ยวกับวิชาการนะคะ งานที่ต้องใช้ประสบการณ์ส่วนตัวของคุณนะคะ การอยู่บ้านเนี่ย คุณจะได้งานเข้ามานะ แม่หมอว่าจะมีคนแนะนำมาให้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันเงียบเชียบจังเลย ให้คุณสะกิดบอกคนรอบข้างหรือโพสต์ใน Facebook นะ แล้วเดี๋ยวน่าจะมีคนแนะนำลูกค้ามาให้คุณ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณน่ะจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงอะไรกับใครเท่าไหร่หรอก แต่มองว่าอยู่คนเดียวอ่ะ ปัญหาจะน้อยนะคะ จะมีเรื่องปวดหัวน้อยกว่านะ ในเดือนนี้สำหรับชาวธนู 8 ถ้วย คิงถ้วย Tower มีเรื่องอะไรให้คุณอารมณ์เสียอีกแล้วนี่ ให้เรามาระวังการมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่อันเนี้ยไม่ได้หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าไงดี ไม่ได้หมายถึงคุณพ่อกับคุณแม่นะ หมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับ ที่ทำงานอะ ใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ เราต้องดีลกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ จะต้องไปในสถานที่ราชการหรืออะไร ให้ระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่ หรือพูดง่ายๆว่าบางทีผู้ใหญ่ก็หาเรื่องเราให้โทษเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงการปะทะได้อยากจะให้หลีกเลี่ยงนะ คือคุยกับเขาอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้ผิด แต่แม้ว่าคุณจะไม่ผิด เขาก็สามารถหาเรื่องอะไรให้คุณปวดหัวได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าห่างได้ก็ห่างก่อนนะคะ อดทนไปแค่เดือนเดียวเนาะ สำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ หัวหน้ามีการช่วยเหลือบ้าง แต่ว่าถ้าเขาให้งานคุณหนัก เขาจะช่วยเหลือคุณนิดหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้เนี่ย มีการให้ความช่วยเหลือบ้างสักเล็กน้อยนะ เดือนนี้ถ้าใครทำงานประจำแล้วมีลูกน้องอะระวังลูกน้องแบบดื้อนิดนึงนะ ต่อปากต่อคำแล้วก็ช่วงนี้อาจจะควบคุมยากนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่ไกลหูไกลตาเนี่ยเขาก็อาจจะแบบไม่ได้ค่อยทำงานหรือว่าทำงานแล้วแต่อาจจะไม่ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่ เพื่อนฝูงดีไหม ปฏิสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนฝูงตอนนี้อยู่ห่างๆ ถ้าอยู่คนเดียวได้อยู่ไปก่อนนะคะ เหมือนเนี่ย เพราะว่าไพ่ประจำตัวมันเป็น5ดาบอะคือคุยกับใครก็อารมณ์เสียง่ายนะ คือไม่ได้เพื่อน ไม่ใช่แค่เพื่อนมาทำให้เราอารมณ์เสียเพียงอย่างเดียว แต่ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ เซอร์ไพรส์ในเรื่องที่เราคิดว่าเขาเรียกว่าเรื่องที่ไม่คาดฝัน เขาเรียกว่างานเข้าไหมเขาเรียกว่างานเข้าได้ แล้วทำให้คุณอารมณ์เสียอะไรแบบนี้นะ อีกอันถัดมา บางคนนะ เห็นในไพ่ว่ามีการหมดอาลัยตายอยากนะคะ เป็นเพราะว่าในชีวิตมีปัญหาในเรื่องของความรัก หลายๆคนยัง move on จากคนเก่าไม่ได้ หลายๆคนกำลังที่จะทำใจ หลายๆคนก็คือแฟนหายไปนะคะ เขาไม่ติดต่อ เขาไม่พูดไม่จา เขาแกล้งตายใส่ แล้วเขาก็แบบเงียบบล็อกหายไปเลยอะไรเงี้ยนะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะอารมณ์เสียอยู่เหมือนกัน อันนี้คือชัดเจนมากเลยในไพ่ แต่ถ้าคนโสดนะคะ โสดก็คงโสดต่อไปนะคะ คนโสดมีการคิดถึงคนเก่าบ้าง แต่น้อยนะ คิดถึงคนเก่าบ้าง แต่ว่าคิดถึงในอารมณ์ที่ดีไหม แม่หมอว่าไม่ <laughs> นะ ไม่ มีคิดบ้างลางๆ อะไรเงี้ย อารมณ์เสียว่าฉันไม่ดีตรงไหนนะคะ ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมถึงทิ้งฉันไปนะคะ อ่ะ ช่างมันเถอะ คุณรู้สึกว่าคุณโกรธอะ ไม่พอใจ แล้วก็กำลังจะตัดเขาทิ้งไป ประมาณนั้น เป็นช่วงกำลังตัดใจ เป็นช่วงกำลังทำใจ เป็นช่วงกำลัง healing แล้วก็ตัดสินใจที่จะ move on ต่อไปนะคะ กำลังที่จะแบบเขาเรียกว่า transition ในเรื่องของอารมณ์ตรงนี้อยู่ แต่ถ้าโสดจริงๆ ไม่มีคนคุย แม่หมอก็ไม่เห็นคุณคุยกับใครนะ ไม่เห็นคุณคุยกับใครก็ยังคงโสดต่อไปนะคะ ส่วนคนโสดที่มีคนคุยก็นานๆคุยทีมากกว่านะ นานๆคุยทีคุยก็คุยแต่เรื่องเดิมๆนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่ามีเกณฑ์ในการพบเจอกันเหมือนกันนะสำหรับคนคุยในเดือนนี้ เหมือนจะมีการนัดออกมาเจอกันข้างนอกแบบกระทันหันนะคะ อาจจะแบบนัดมาทานข้าว นัดมาที่บ้านให้มาเจอกันบ้างอะไรแบบเนี้ยก็มีบ้างนะ แต่ว่ายังคงไม่ได้ fall in แบบ long term relationship ได้นะคะ เป็นการคุยคุยเรื่อยๆเปื่อยๆไปก่อน คนมีคู่ช่วงนี้ก็ดูเงียบๆนะคะ แฟนไม่ค่อยเอาใจ <laughs> แฟนไม่ค่อยเอาใจ แล้วแฟนก็ดูเหมือนจะเครียดๆกับเรื่องของการงานด้วยนะคะ ดูแฟนเครียดเรื่องของการงาน แต่ถ้าสมมติว่าแฟนใครเป็นหมออันนี้ไม่มีปัญหานะคะ ในไพ่ไม่เป็นอะไรมาก แต่ว่าช่วงนี้แฟนอาจจะไม่ค่อยอยู่บ้านนะ เหมือนมีเนี่ยมันมีเกณฑ์เดินทางไปทำงานต่างจังหวัด มีเกณฑ์เดินทางไปทำงานข้างนอกนะคะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ดีอยู่ไหม ไม่ค่อยดีอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันไม่หวาน คุณรู้สึกว่าอารมณ์เสียไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก อยากแนะนำว่าคุณอยู่บ้านนะ เดี๋ยว10เหรียญมา คุณจะได้โชคเรื่องของการเงินนะ เดือนนี้โชคความรักอาจจะไม่แรงมาก แต่โชคในเรื่องของการเงินแรงนะ การเงินและการงานมานะคะโดยเฉพาะคนที่ทำฟรีแลนซ์นะ แม่หมอว่ามาไว มาเยอะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเบื่ออย่าเพลียในเรื่องของการเดินทางกระทันหันเลยนะคะ ถ้ามีเรื่องให้เดินทางก็เชียร์ให้ไปนะ ได้ตังค์ อีกอันนึงนะ ถ้าฝนตกฟ้าคะนองนะคะ แนะนำว่าอย่าเดินทาง มีเงื่อนไขนะ ถ้าสภาวะอากาศปกติเดินทางแล้วโอเคโชคดีนะคะ แต่ว่าถ้าฝนตกให้คุณเช็คพยากรณ์อากาศดีๆ เพราะว่า1ไม้เท้ากับ Tower เนี่ยมันไม่ค่อยดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ระวังฟ้าผ่านะคะ แล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วย มีเงื่อนไขข้อเดียวที่เหลือดีหมดนะ ในเรื่องของ มีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่าด้วยล่ะ มีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่านะ เจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ มีอะไรอีก โชคลาภ โชคลาภถ้าฝันถึงบรรพบุรุษนะคะ ก็ลองเสี่ยงโชคดูนะ บรรพบุรุษที่เป็นผู้ชายนะคะ เป็นคุณพ่อคุณตาอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยมันขึ้นเป็น Death เป็น Hermit นะ ถ้าสมมุติว่าใครป่วยอยู่นะคะ ใครป่วยอยู่ก็ต้องเคลียร์เรื่องอารมณ์ของตัวเองก่อนนะ อาการก็อยู่ที่อารมณ์นะคะ ถ้าคุณสามารถรักษาอารมณ์อยู่ในจุดที่ดีได้ก็จะหายเร็วเหมือนกัน งานใหม่เหรอ งานใหม่ยังไม่เห็นนะ ถ้าใครหางานใหม่แบบงานประจำนะ ช่วงนี้อาจจะต้องอดทนไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลาออกโดยที่ไม่มีงานใหม่ ให้คุณรอไปอีกประมาณเดือนธันวา เดือนธันวานะคะ ถึงจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ ตอนนี้ยังไม่เห็น ยังไม่มีนะ ใครรอสัมภาษณ์งาน ใครรอสัมภาษณ์งานด้วยเหมือนกันนะคะ ประมาณช่วงธันวา น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณ มีอะไรอีกไหมในเรื่องของความรัก ความรักพูดไปแล้ว การเงินพูดไปแล้ว การงานพูดไปแล้ว สุขภาพ สุขภาพอยากให้คุณดูแลในเรื่องของโภชนาการนิดนึง 2 ก็คือการนอน การกินและการนอน ไพ่บอกว่าต้องซ่อมด่วนกอบกู้ร่างด้วยนะจ๊ะ เนี่ย ออกแนวแบบ ออกแนวน้ำตาลเยอะอะ <laughs> ออกแนวน้ำตาลเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายนะ ให้ระวังไมเกรนด้วยนะ ความดันด้วย คำแนะนำพิเศษจากไพ่ คนค้าขายช่วงนี้จะเงียบๆนิดนึงนะ แต่ว่ามีลูกค้าเก่าเข้ามาค่ะ ส่วนใหญ่มีแต่ลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ถ้ายังไงถ้า ยอดขายมันเงียบมาก คุณลองทักไปหาลูกค้าเก่าดูนะคะ ว่าเขายังมีอะไรที่ขาดเหลืออยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณลองทักดูนะ คำแนะนำพิเศษ คำแนะนำพิเศษเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า <laughs> เด็กถือดาบนะ Page of Swords นะคะ ถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้ ถ้าคุณเจอกับเขาเรียกว่าทางตัน หรือถ้าคุณเจอกับ คำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าให้ลอง หา information ดูนะคะ เพราะไพ่บอกว่าเป็น new information เนี่ย เด็กคนนี้กำลังมองหานะคะ แต่เนื่องจากเป็นไพ่เด็กดาบมองหาสิ่งใหม่ๆ มองหาข้อมูลใหม่ๆ ข้อมูลที่มีประโยชน์ ข้อมูลที่ตรงประเด็นนะคะ ตามดาบเลย แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะคะ ในเมื่อตัดสินใจไม่ได้ให้กลับไปที่เบสิก กลับไปที่จุดเริ่มต้นแล้วพิจารณาใหม่ตั้งแต่ศูนย์ มาเรื่อยๆนะคะ แล้วบวกกับข้อมูลใหม่ ประมาณนี้ก็น่าจะได้คำตอบที่ดี แต่ไพ่เด็กถือดาบอะระวังจะตัดสินใจอะไรด้วย bias นิดนึง ดังนั้นไพ่ก็มาบอกว่า เวลาตัดสินใจอะไรให้ตัดสินใจในตอนที่อารมณ์เป็นกลางนะจ๊ะ นะสำหรับคนธนูนะคะ ก็เป็นคำพยากรณ์นะคะ ในเดือนตุลาคมทั้งหมดนี้ของชาวลัคนาราศีธนูนะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ